คุ้มมากคือใครสายกินคือแบบใช่เลย
คุ้มมาก
ที่พักติดทะเลซีฟู้ดอัดแน่นขนาดนี้เลยหอยเป๋าฮื้อสดๆเลยนะคะ อันนี้กินได้แบบไม่อั้นแกไม่เคยเจอโรงแรมอะไรที่สุดยอดขนาดนี้มาก่อน เรียกว่าถ้านอนที่นี่เนี่ยแทบจะไม่ต้องออกไปเที่ยวที่ไหนเลย
どうもどうも
น้ำมันน้ำ มาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
金ยูดี はいはい
วันนี้นะคะเรามีโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่น
いいよ。
แต่ว่าคุ้มคุ้มมากๆ
คุ้มมาก
คุ้มตั้งแต่เช็คอินไปจนถึงเช็คเอาท์เรียกว่าถ้านอนที่นี่เนี่ยแทบจะไม่ต้องออกไปเที่ยวที่ไหนเลย
สุดยอด
วิวก็ดีและคุ้มเกินราคาอย่างแน่นอน ถ้าอยากรู้ว่าจะคุ้มขนาดไหน ไปดูพร้อมกันเลย
行きましょ
มาเข้าสู่ห้องกันบ้างนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นทางเข้าห้อง พอเข้ามาปุ๊บซ้ายมือของทุกคนอันนี้เปิดไปก็จะเจอกับห้องน้ำและก็ห้องอาบน้ำนั่นเองนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาเป็นแบบ renovation เรียบร้อยแล้ว ก็คือแบบมาใหม่แบบ feel แบบคอนโดคอนโดกันเลยทีเดียว แล้วตรงนี้มีประตู ว้าว
う。ว้าวโอเคดีมาก
สามารถเปิดปิดได้อ่ะก็ดีนะ ใครที่แบบมากับแฟนคบกันใหม่ๆ หรือมากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาบน้ำแล้วก็ปิดแบ่งเป็นสัดส่วนนั่นเองนะคะ ห้องจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน
โอ้โห
พื้นจะเป็นเสื่อทาตามิทั้งหมดเลย
ความมาก
ทาตามิยังใหม่ด้วยนะไม่จริงนะ
ね、畳子ヤンマユ。
เหมือนเขา reform ใหม่นะคะเนี่ยบรรยากาศแบบญี่ปุ่นแท้ๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอะเนาะนี่ก็จะต้องมีโต๊ะวางอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีแบบพวกเซตน้ำชงน้ำชาให้ตามสไตล์เรียวกังญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ แต่ว่าด้านในนี้ด้านในนี้จะมีญี่ปุ่นเรียกว่าฟูต้งหรือว่าที่นอนสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตู้ตู้นอนของโดเรมอนนะคะ
<laughs>
<laughs> ตามเรียวกังนะคะ ที่จะเป็นที่นอนสไตล์นี้เขาก็จะให้เราปูเอง ถัดมาตรงนี้ด้านล่างเปิดเข้าไปก็จะเจอกับ safety box แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเจอกับตู้เย็นทีวีก็ถือว่าโอเค อุปกรณ์ครบครันนั่นเองนะคะ และที่สำคัญยังมีนี่ด้วย อันนี้เป็นเครื่องกรองอากาศ บรรยากาศในห้องจะมีประมาณนี้ แต่ว่าไฮไลท์น่าจะอยู่ตรงนี้
ว้าว
มีพื้นที่แบบเหมือนระเบียงด้านนอก แต่ว่ามีหลังคา มีกระจกปิดด้วยนะ
ใช่
แล้วมองไปปุ๊บจะเห็นวิวทะเลเลย
โอ้โหสวยมาก
สวยมาก บรรยากาศดีเนี่ยนั่งกันสองคนเอาเครื่องดื่มมาของกินนั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ยใครชอบดูแบบว่าพระอาทิตย์ขึ้นก็สามารถตื่นเร็วๆมาดูได้ เดี๋ยวมิจิมาดูตรงนี้นั่งกินกาแฟ ส่วนกิ๊กเดี๋ยวจะนอนอยู่ตรงโน้นนะคะ <laughs>
โอ้โห มีเจ้าของน้อง
พี่บอกมิจิก็นอนสไลด์ไม่ไหว ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ แต่จริงๆตรงนี้กว้างอะเนี่ย ถ้ามีกระเป๋านะคะ ก็สามารถมาเก็บตรงนี้ได้นะ
เนี่ยได้นะ
ข้างลงข้างล่างสามารถวางได้ ข้างในนี้มีแล้วอ๋อตู้เก็บเสื้อผ้า
อืม
อุ้ยดีมากเลยใหญ่มากเลยนะ
เนี่ยใหญ่มากจริงๆ
พื้นที่ใช้สอยในห้องถือว่าเยอะกว้างขวางนั่นเองนะคะ แต่ว่าความดีไม่มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะพาไปดูความคุ้มต่อ
行きましょう。
โอ้โห พอเริ่มเช็คอินก็คือคุ้มเลยนะคะ โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนแบบว่า soft drink ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้ม บางทีก็อาจจะเปลี่ยนนะ จะมีเป็นน้ำผลไม้นะ
ね。
แล้วก็ตรงนี้จะมีพวกชากาแฟทั้งหลาย ตรงนี้สามารถดื่มได้กี่แก้วก็ได้ดื่มไม่อั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เอาไปห้องก็ได้นะครับ
โอ้โหดีมาก
สุดยอด
คิดดู อันนี้เรียกว่าเป็นโซน soft drink ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ยังไม่หมด
แต่
ระดับกินอยู่ดีเนี่ย soft drink ไม่ค่อยกินหรอกจริงๆแล้วอ่ะ เราต้องมีตรงนี้ ตรงนี้มันใช่ ดูจากตู้เย็นซะก่อน ดูแก้ว ดูแก้ว โอ้โห ด้านบนเก๊กฮวยบูด แก้วไฮบอล แก้วไวน์ แก้วแชมเปญ แก้วเบียร์
มีไฮบอลด้วยเหรอ
มีไฮบอลด้วย
โอ้จริง
เก๊กฮวยบูดก็ดื่มฟรีไม่อั้นนั่นเองนะคะ ดื่มได้ตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงหกโมงเย็น แต่ความดีของที่นี่ยังไม่หมด
โอ้
ปกติเนี่ยดื่มเก๊กฮวยบูดหรือแอลกอฮอล์บุฟเฟ่เนี่ยถือว่าคุ้มเลยใช่ป่ะ แล้วเราก็จะต้องแบบว่าซื้อพวกขนมขนมอะไรมาใช่ป่ะ ที่นี่ไม่ต้องมีกับแกล้ม มีขนม แล้วยังมีซาลาเปา มีขนมจีบ ให้กินฟรีได้แบบไม่อั้นด้วย
โอ้โหสุดยอด
สุดไหม
สุด
จะรออะไร ไปเอาดีกว่า
กิ๊กเอาอะไร
วันนี้จะขอหรูหราไฮโซนะคะ วันนี้จะขอเอา sparkling ก่อนได้ไหมคะ
โอ้โห
<laughs>
มี sparkling wine ด้วยนะครับจุ้ง
ใส่มาเลยค่ะ
อื
ว้า
ม
ว ดีมากเลยอ่ะ
สุดยอด
คนดูนี่จ้าแก้วแล้วแบบแก้วแบบดูดีมากเลย
อันนี้เบียร์เฉพาะแถวนี้นะครับคนชิซูโอกะ
เอาเป็นเบียร์ของแถวนี้
ใช่
เอากดปุ่ม มาแล้วค่ะ เป็นเบียร์สดของแถวนี้หอมเนาะ
โอ้โหสุดยอด
ได้กลิ่นเบียร์เลยทุกคนหอมมาก เลิศ
っていうか
เลิศ
すごいね。ไม่ใช่เกลเล็กนะ
แก้วใหญ่เขาให้กินกี่แก้วก็ได้เหรอ
เกลใหญ่ด้วย ใช่เมาแน่ๆ
ยังไม่หมดนี่มีขนมมีแดงโงอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีพวกผักดองผักดอง ป๊อปคอร์นก็มีนี่ ขนมแบบนี่ยังมีตรงนี้ด้วยนะ
โอ้มีขนม
เนี่ยขนมตรงนี้ก็มีด้วยนะเนี่ยเนี่ยมิจิเอานี้ไปมิจิชอบอันนี้มิจิเอาไปเลย
ชอบ ชอบชอบ อันนี้ชอบ
เอามาอย่างละหนึ่งอย่างละสอง
ยันละสองดีกว่า
อันนี้คือกินเท่าไหร่ก็ได้เหรอ
ใช่บุฟเฟ่
ตอนนี้คือแบบเหมือนจะมีคนหิวนะคะ ตักใส่จานจานใหญ่เลยนะคะ คำปา
乾杯
เปิดมาก็คุ้มแล้ว บอกเลยถ้าใครสายดื่มสายกินอย่างกินอยู่ดี แค่เช็คอินบ่ายสาม คือเบียร์สด sparkling wine highball คือมีครบมีไวน์ด้วยนะ
มีไวน์แดงไวน์ขาว
มีไวน์แดงไวน์ขาวด้วยนะ คือตรงชั้นสี่นะคะ ถ้ามาพักเนี่ย ก็ถ้ามีเด็กจะมีของเล่นด้วย เราสามารถที่จะหยิบไปได้เลยนะ แล้วไปเล่นที่ห้องได้ด้วย
นี่ดีมาก
ดีมากคือไม่ต้องเด็กหรอก ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ พอจะเข้าใจยังว่าถ้ามาพักที่นี่ไม่สามารถออกไปเที่ยวไหนได้เป็นยังไง หมดแก้วแล้วมิจิ
ไม่ต้องรีบอร่อยอร่อย
อร่อยไหม อะไรทำไมไม่ต้องรีบเธออะหมดแก้วแล้วเออแก้วฉันยังเหลือครึ่งหนึ่ง เธอหมดแก้วแล้วแล้วเธอบอกฉันว่าไม่ต้องรีบย้อนแย้งนะมิจิ เบียร์ก็ดื่ม
นี่นะมี
ขนมจีบก็มี
ซูมามิด้วย
โอ้โหเอาไปไปเอามาแก้วนึงโอ้โหกินเป็นน้ำเปล่าเลย
อร่อยไม่อร่อยนะครับอร่อยจริงนะครับอันนี้ limited เฉพาะจังหวัดชิซุโอกะ
แต่พักที่นี่กินฟรี
กินฟรีคุ้มมากสุดยอด
อย่าดูถั่วโอ้โหมีแต่ถั่วแบบถั่วแพงๆไม่ใช่ดูนี่
อัลมอนด์เยอะ
อัลมอนด์อย่างนี้ วอลนัทแล้วก็มีนี่ เป็นม่วงหิมพานต์มีแต่ถั่วราคาแพงนะไม่ที่เอาถุงใส่ถุงกลับบ้านดิ
สุดยอด ได้กินที่นี่สิ
อย่าทำนะทุกคนอย่าทำ ได้ยินเสียงอะไรปะ ตอนนี้นะคะลงมาที่ชั้นหนึ่งนะคะ <laughs> เลิศมาก
สุดยอด
พักที่นี่นะคะสามารถแบบมาเขียนชื่อแล้วก็มีห้องคาราโอเกะร้องได้ด้วยแต่เป็นเพลงญี่ปุ่นนะถ้าใครร้องเพลงญี่ปุ่นได้ก็คือมาเอาจริงปะถ้าโรงแรมนี้มีคาราโอเกะไทยนะ
ใช่ ใช่
ชื่อคนไทยเรียงเป็นตับเลยไงนะดู
คนไทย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 เนี่ย
อนาคตไม่แน่ถ้าเรามาเยอะๆเขาอาจจะมีก็ได้นะ
นี่
ยังไม่ห้าโมงเย็นเลยคนญี่ปุ่นมาต่อแถวใช้บริการแล้วก็มีตรงนี้นี่เก้าอี้นวดจ้า
ฮ่า
นวดฟรีปะ
ฟรีสิ
ฟรีสบายไหมพี่จิ
สบายอ่ะでもเอายังขอเวลาอีกสามสิบนาที
นี่และชั้นหนึ่งนะคะมีออนเซ็นผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงนะคะแต่ว่าเราจะถ่ายข้างในไม่ได้เพราะว่าเป็นห้องรวมนั่นเองนะคะแล้วมีอะไรนะไอติม
ไอติมด้วย
มีไอติมฟรีอุ้ยมีไอติมด้วยดูดูนี่ว้าวมีไอติมให้กินฟรีด้วยครับ
สุดยอด สุดมีออนเซ็นสองตัวด้วยนะครับ ลอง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  สุดยอด ว้าว วิวทะเลด้วยโอ้โห
ตอนนี้ขึ้นมาที่ชั้นสามนะคะทุกคนดูมากับเพื่อนกันมันมากมีโต๊ะพูลด้วยมีโต๊ะปิงปองแล้วก็มีดาร์ตปาเป้านั่นเองนะคะโอ้โหมีกิจกรรมด้วยอ่ะครบเลยนะแต่ถ้ามีเพลงไทยน่าจะอยู่คาราโอเกะมากกว่า
สุดยอด
<laughs> โอ้โห นี่มันสายปาร์ตี้
มีอีกหนึ่งห้อง
เอามีห้องหนึ่งเหรอห้องอะไรเอาไปเดินดูอันนี้เราอยู่ที่ชั้นสามนะคะห้องพักเราก็อยู่ที่ชั้นสามที่ที่บอกมีอีกห้องหนึ่งไปดูพร้อมกันเร็วๆไปเลยอันนี้คือ อ๋อ ห้องหนังสือการ์ตูน
การ์ตูน
การ์ตูนญี่ปุ่นอ่านง่ายๆเลยอ่านง่ายๆเลยภาษาญี่ปุ่นอ่านง่ายๆเลย
โอ้โหสุดยอด
ชิวๆสบาย
มีวันพีซนะ
ๆสายถ่ายรูปไงแบบนู่นนี่ทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหใครถ้าสายการ์ตูนก็คิดว่าน่าจะชอบยิ่งอ่านภาษาญี่ปุ่นออกน่าจะแบบ ถูกใจ แต่กิ๊กก็กิ๊กชอบชั้นสี่เพราะว่ามีเก๊กฮวยบูดไม่อั้นแล้วก็เดี๋ยวสองทุ่มครึ่งก็คาราโอเกะเราจะไปเที่ยวไหนได้วะโรงแรมเนี้ยเอ้า
โอเคไปอาบน้ำแล้วก็ไปดื่มอีกดีกว่า
ดูก็ตาจะปิดอยู่แล้วนะ
โอ้โห
ตรงแต่ละชั้นนะคะทุกคนออกลิฟต์มาจะมีชุดนอนด้วยนะเราสามารถหยิบไปใช้เองได้และที่สำคัญมีนี่พวก amenity สะดวกมากรู้สึกว่าสะดวกสบายแบบเขาเรียกอะไรบริการเต็มคับขั้นโรงแรมภาษาไทยพูดถูกป่าวภาษาไทยไม่รู้ถูกหรือเปล่าตอนนี้แบบลิ้นพันมาก
ดี ดีมาก
เชิญตามสบายคุ้มมากไป อุ้ยทุกคนดูบนโต๊ะเรา
はい
มีเตาย่างด้วยว่ะ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวถามมิจิมันคืออะไรอะยังไงว่ามา
วันนี้
system คืออะไร
บาร์บีคิวบุฟเฟ่
คือมันเป็น system นี้เลยอะโรงแรมเนี้ย
ใช่ใช่
ไอ้คือเตาย่างไอ้ที่วางอยู่นั่นคือเราย่างได้ด้วย
ยังได้ด้วย
นี่อาหารค่ำโรงแรมนะ
แล้วก็สุดยอดสุดเป็นอาวาบิ
อาวาบิหอยเป๋าฮื้อแพงมากนะ
เป็นมากนะอันนี้บุฟเฟ่นะ
ทำไม บุฟเฟ่สุดยอดไหมโรงแรมนี้ แล้วดูนี่จ้า เก๊กฮวยบูดดื่มได้แบบไม่อั้น เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราเพิ่งดื่มบ่ายสามถึงหกโมงนะแล้วตอนนี้หกโมงเย็นมาอาหารค่ำก็คือรันต่อ
ใช่ ใช่
เข้าใจอ้างว่าถ้านอนโรงแรมนี้ไปไหนไม่ได้
โอเคสั่ง
ไป
เครื่องดื่มก่อน
ไป อันนี้เรากดเองได้ใช่ปะ
ก็เองก็ก็เองก็
กดเองก็ได้นะจ้าโอ้โหไม่ธรรมดา
มีน้ำแข็ง
ไม่จะกินอะไรคะ
เก็บไฟบุต
โอ้ทุกคนอันนี้คือเครื่องดื่มนะคะ เก๊กฮวยบูดทั้งหมดเลยมี วิสกี้ก็มีแน่นเหล้าบ๊วย โชจู ไฮบอลไวน์เบียร์เลิศ วินี่แก้วเหรอเนี่ยวินี่แก้วดีมากเลยนะ อันนี้คือไฮบอลนะคะ แก้วทองนะคะ
ไอ้บอลนะครับ
เพื่อนพอดีแบบเราแบบเป็นสายคนรวยนะคะ <laughs> ดื่มไม่อั้นเหรอ
เดิมมาย่างเก้าสิบนาทีชั่วโมงครึ่ง
เก้าชั่วโมงครึ่งตายหานะคะเนี่ย และสู่ลายอาหารทุกคนดูอันนี้คือปูนะคะ ที่กินได้แบบไม่อั้นโอ้โหพอมาก ด้วยความโต๊ะเรามีปิ้งย่างเนาะนี่ค่ะซอสเซจ เนื้ออันนี้ผักนะคะอุ้ยทุกคนอันนี้เนื้อแบบไร้หินอ่อนมาก ไก่เสียบไม้แบบนี้ด้วย อันนี้คือแบบกินได้แบบไม่อั้นเลยอ่ะคุ้มเกินไปป่ะเนี่ยทุกคนฝั่งนี้มีขนมด้วยนะคะ ขนมน่ากินมากแล้วก็มีพวกแบบ ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ โอ้โหอาหารเยอะว่ะชีสกับหมูย่าง เห็นยังมีข้าวปั้นด้วยนะคะ แล้วก็พวก นี่กิมจิมักกะโรนีต่างๆ ไม่หมดมีไอศครีมด้วย โอ้โห เลิศปะนะเลิศปะนะส่วนอันนี้จะเป็นโซน soft drink นะคะ น้ำผลไม้โค้กเป๊ปซี่สไปซ์ต่างๆ ก็คือแบบมีหมดเลย เข้าไป
乾杯สุดยอด
สุดยอด คือโรงแรมนี้ต้องบอกก่อนว่าเหมาะกับสายกินสายดื่มของจริงเลยนะ และทุกคนดูหอยเป๋าฮื้อสดๆเลยนะคะ บอกแล้วนี่เห็นเป็นอย่างนี้นะ อันนี้กินได้แบบไม่อั้น และที่สำคัญเนี่ยเราสามารถสั่งได้เลยว่าจะเอากี่ตัว สมมติหมดแล้วปุ๊บสั่งเพิ่มได้ไม่อั้น
สั่ง ใช่
แกไม่เคยเจอโรงแรมอะไรที่สุดยอดขนาดนี้มาก่อนกินหอยเป๋าฮื้อไม่อั้นอ่ะ จะรออะไรอ่ะ ลงเลยปะ
ยัง ลงทั้งหมดลงทั้งห้มด
โอ ลงทั้งหมดเลยนะคะสี่ตัว ลงไปเลยนะคะ
ใช่
ว้าว คุ้มมากคือใครสายกินคือแบบใช่เลย
คุ้มมาก
ที่พักติดทะเล ซีฟู้ดอัดแน่นขนาดนี้เลยไม่พอเขาจะมีเซ็ต box set box เขาดู มีหอยเชลล์แล้วดูนี่ อันนี้คือ มันปูปะเนี่ยหรืออะไรเนี่ยโหลงไปก่อนไหม
คานิกระตังกันนะ
ขอลงไปก่อนไหมกุลตังหรือเปล่า
แล้วก็สั่ง
โอ้โห
ยานัวนัวนัว
แล้วดูเนื้อโอ้โหดูสีอันนี้ก็กินได้แบบไม่อั้นนะคะอะไรจะขนาดนี้นี่เช็คอินบ่ายสามนี่ก็ดื่มนู่นนี่ดื่มเสร็จแบบไม่ไหววะเหมือนจะแบบเมาแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแช่ออนเซ็นออกมาอาหารเย็นหกโมงเจออย่างงี้แล้วดื่มไม่อั้นจนอีกชั่วโมงครึ่งโหดมากโหดมากแล้วพอกินเสร็จกึ่มๆไปร้องคาราโอเกะเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวไปร้องเพลงกัน
สุดยอด
<laughs> เริ่มจากเนื้อก่อนเนื้อสีดีมาก
อร่อยแน่นอนนี้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอิตาดากิมะตัวแทนหมู่บ้านมา <laughs> อืม
อร่อยแน่นอน
อร่อยเนื้อนุ่มมากดีเลยอ่ะอืมคนหมดแล้วเนี่ยเนื้อนุ่มอร่อยมากคือแบบของคุณภาพดีอ่ะอร่อยขออีกชิ้นนี่ได้มาแล้วแล้วน้ำจิ้มเขาแบบเป็นน้ำจิ้มแบบดีด้วยนะดูอร่อยว่ะไม่ถ่ายแล้วได้ไหมจับกินอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ต้องได้แต่ทุกคนยังไม่รู้ว่ายังมีอะไรอีก
อืมจ้าทุกคนบอกรู้แล้วเนี่ยอร่อยอุ้ยแม่ร่วงหอยหอยระเบิดหอยระเบิดดีอ่ะไม่ใช่กินบ้างดิ
กินปูบุฟเฟ่ไม่เอาถ้าบุฟเฟ่ต้องกินแบบนี้
ยิมปูบุฟเฟ่ ไปเลยค่ะ บุฟเฟ่ต้องกินแบบนี้โอ้โอ้โอ้สุดยอด
อร่อยมากกินได้ขนาดนี้เป็นต้องเป็นบุฟเฟ่นะครับโอ้โหกินไม่อั้นด้วยสุดยอดถ้ากินนัวดีๆกินกับวาซาบิ
อันนี้วาซาบินี่แบบลงทุนป่ะเอามาเองอะ
เอามาเองเอามาเอง
ลงทุนนะอร่อยสุด
อร่อยมากแล้วละ
อร่อยมากจริงแล้วดูทุกคนดูนี่ย่างเต็มเตาเลยอันนี้นี่คือกินได้แบบไม่อั้นนั่นเองนะคะแล้วดูซอสเซจดิ
ซอสก็น่ากินเนาะ
อืมโอ้ดูควันร้อนมากร้อนมากโอ้ยเนื้อแบบแน่นๆเลยอะโรงแรมนี้นะเรียกว่าเหมาะกับสายกินสายดื่มส่วนห้องพักนะคะพี่ก็ยังมองว่าก็ยังทั่วไปแบบไม่ได้ดูแบบโอ้หรูหราอะไรขนาดนั้นแล้วก็ออนเซ็นเก็บไปเข้ามาแล้วออนเซ็นแบบไม่ใหญ่มากแล้วก็จะมีออนเซ็นส่วนตัวนะคะแต่ว่าจะต้องไปเข้าอีกตึกหนึ่งเขาจะมีเขาจะมีทั้งหมดสองตึกนะคะตึกที่เราอยู่เนี่ยเหมือนกับว่าเกรดจะสูงกว่าแต่ออนเซ็นส่วนตัวจะมีอีกตึกหนึ่งเกรดจะแบบว่าเหมือนราคาถูกกว่าแต่ก็โอเคแต่ถ้าให้แนะนำนะกิ๊กว่าจองตึกที่กิ๊กกับมิจิมาดีกว่า
ใช่ ดีกว่า
ใช่ดีกว่าแล้วก็อาหารที่นี่แบบเลิศกว่าอืม
เนี่ย สวยกว่า
คือแบบ ถ้าพูดถึงคุ้มนะคุ้มมากเพราะว่าราคาก็ไม่แพงแล้วจากโตเกียวก็มาง่ายใกล้ถนนคนเดินด้วยสะดวกมากๆเลยอะต่อให้แบบนั่งรถไฟมาไม่ได้เช่ารถมาก็นั่งแท็กซี่มาถึงโรงแรมได้แบบง่ายๆแน่ๆนะคะก็แบบ แนะนำเลยทุกคนแต่คุ้มอะ ช่องนี้มันสายคุ้มเลยเนาะ ทุกคนอันนี้คือหอยเป๋าฮื้อนะคะนี่ เคยมันจากเตาร้อนๆเลยจ้า อืม อืม อร่อย จริงๆหอยเป๋าฮื้อเนี่ยเป็นอะไรที่แบบแพงมากเนาะทุกคนก็รู้เนาะดูดิ
เนี่ยญี่ปุ่นก็แพงมากนะครับ
ร้อนๆแหละ ไม่เหมือนกับแพงใช่ไหม
ใช่
มันไม่ได้หาได้ง่ายนะหอยเป๋าฮื้อเนี่ยเขาจะอยู่ตามโขดหิน ถ้าแบบ ไม่มองดีๆนะ ไม่เจอเพราะว่า เรามองไม่ออกเนาะ แล้วก็จะต้องดำน้ำลงไปแล้วแบบแกะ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  ยากแต่ถ้านอนที่นี่ จะกินหอยเป๋าฮื้อกี่ตัวก็ได้
สุดยอด
ถ้าไม่ใช่ช่องกินอยู่ดีก็ไม่รู้ว่าช่องไหนแล้วที่จะหาอะไรแบบนี้ <laughs> อันนี้ไม่มีใครชมอ่ะก็เลยต้องชมตัวเอง <laughs> อุ้ยอันนี้กุลาตังปูร้อนๆเลย
โอ้ คานิกราตังโรเนนง
อันนี้กุลาตังปูนะคะทุกคน
กราตังปู
สุดยอด
いや熱そ
สด ควันขึ้นขนาดนี้
う。うん。มีเนื้อปูด้วย
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ยแล้วร้อนเลยร้อนแล้วต้องทำไง
น่าลอง
ดื่มไม่อั้นเนาะ
แต่จริงๆไม่อยากดูนะแต่อันนี้ลองช่วยไม่ได้นะ
อ๋อไม่อยากดื่มเหรอคะ
ได้ไม่อยากดู
ไปไปไปถึงเวลากินแล้วนะ หอยเป๋าคือสั่งไม่อั้นเราก็สั่งไม่อั้นจ้ะ
ใช่อย่างอีอร่อยมาก
สดๆเลยทุกคนคุ้มสุด
จะกินอะไร
<laughs> เขามีซุปกุ้งแล้วกิ๊กก็แบบซุปกุ้งต้องน่ากินแน่เลยอะทำไมทำไมเห็นมีข้าวสวยเอาข้าวสวยไปใส่เอาข้าวสวยมาใส่กับซุปกุ้งกลายเป็นข้าวต้มข้าวต้มซุปกุ้ง
มา
แล้วก็ใส่สาหร่ายได้เลยแบบยังไม่รู้รสชาติเป็นไงนะ
ชิมก่อนไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยเลยเลิศเลย อร่อย ใส่สาหร่ายกับ ต้นหอมด้วย โอ้โหข้าวต้มอะข้าวต้มกุ้งอะ อร่อย
แต่กิ๊ก อะไรอ่ะ ใจเย็นๆตั้งแต่สามทุ่มครึ่งมีอาหารอีกนะครับ
มีอีกเหรอสามทุ่มครึ่ง
ใช่โรงเรียนนี้สุดยอดตั้งแต่บ่ายสามมีอาหารหนึ่งแล้วก็หกโมงเย็นอาหารสองสามทุ่มครึ่งอาหารสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะผอมกี่โมงจะผอมกี่โมงไม่ผอม
โอ้โห ไม่พอ
<laughs> ทุกคนเขียนคอมเมนต์ว่าไม่ว่าจะกี่โมงมึงก็ไม่ผอม <laughs> กิน อะไร
อาหารอันที่สามนะครับ
อันที่สามแล้วของผมอย่างที่สามนั่นก็คือ
ราเมงมี
อันนี้คืออะไร
มีเส้น
อ๋อเส้นราเมงอยู่นี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วไงเราทำไมเราต้องทำเองเหรอ
ทำไม
อ้าวจริงดิอ๋ออันนี้แบบเป็นเส้นแบบว่าแข็งเออแข็งจริงว่ะยังเป็นแบบเกล็ดไอ้น้ำอยู่เลยนะอ๋อไม่ใช่เป็นเชฟนะคะ
แล้วก็ ร้อนจัง
อ๋อ
แล้วก็
แล้วก็เอาเส้นราเมงมาใส่อ่ะมันจะอร่อยแล้วมันจะอร่อยแล้ว
อร่อยแน่นอน
นี่มีเครื่องเคียงนะคะมีหน่อไม้มีผักนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำซุป
ทำเส้น
อุ้ยน้ำซุปเข้มข้นมาก
ใช่
มานะคะเชฟมิจินะคะลงมือเองนะคะ อันนี้คือเราต้องทำเองเลยใช่ปะ
ใช่ทำเองกับ
ทำแบบมิจิใช่ปะแต่ซุปน่ากินมากเลยนะ เดี๋ยวลองดูสิ
น่ากินมาก
ว่าจะอร่อยขนาดไหน
อันนี้เข้มข้นแน่นอน
อืม
ถุง
โอ้ยดู ตั้งแต่รีวิวโรงแรมมารู้สึกว่าอันนี้เข้มข้นสุดแล้วนะ
หอมจัง หอมจัง
กลิ่นดีมากอ่ะ
แล้วก็ใส่หน่อไม้
หน่อไม้จ้า
หน่อไม้นิดหน่อย
อือหือ
ได้แล้วจ้า โอ้ น่ากินมาก หอมจัง
<laughs> เอาไป เออ
สุดเข้มข้น
เข้มข้น
สุดยอดจริงๆ
ตั้งแต่รีวิวราเมงมาไอ้ที่แบบกินในโรงแรมรู้สึกว่าที่นี่ซุปแบบอื้อหือเข้มข้นสุดไหมคือแค่ดูหน้าตาก็เข้มสุดแล้วนะ
ราเมงปกติร้านราเมงปกติ
โอ้
อร่อยมาก
โหไม่จีบอกเหมือนร้านราเมงปกติเลยจ้า
อร่อยจริง
ถ้าจะอร่อยจริงว่ะถ้าพูดขนาดนี้
อร่อยมาก
โรงแรมที่เราเคยรีวิวมาแบบประมาณสามทุ่มก็จะมีราเมงใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยราเมงอันเนี้ยที่กินอยู่เนี่ยกับปกติที่เคยรีวิวอ่ะอันไหนอร่อยกว่า
อันนี้อร่อยสุด
โอ้
แน่นอนจบ
ที่นี่เขาใช้อาหารดีนะ ใช้ของดี
ใช่ ยังดื่มได้นะ
ดื่มอะไร
ไม่ใช่แอลกอฮอล์
อ๋อ soft drink ตกใจดื่มแอลกอฮอล์ได้อีกเหรอไปไปกินกิน
ราเมงอร่อยมาก
ถ้วยสองมีคนขโมยถ้วยสอง
ว่างก็ยอมรับเชื่อไม่ได้
เมจิทำอะไร ทำอะไร
อีกหนึ่งตัวเพราะว่าเมื่อกี้กินครึ่งหนึ่ง
ผมกินไปคำเดียว
ไม่พอ ไม่พอ
มันอร่อยจริงๆทุกคนอร่อยแบบว่าจริงๆร้านราเมงจะได้อร่อยขนาดนี้ก็หายากแบบ
ใช่ไหม
ก็ไม่อร่อยจังวะอะไรอย่างเงี้ยงงไปเลยว่า ทำได้ไงวะ มิจิกินสองถ้วยแล้วจ้ะ เช้าแล้ว
おはようございます。
<laughs> อันนี้อาหารเช้าใช่ไหมคะ
ใช่อาหารเช้าก็ยานนะครับ
โอ้โหอาหารเช้านี่จ้า อันนี้จะเป็นปลานะคะ ในเมื่อที่พักติดทะเลนะคะ มีปลา มีหลากหลายปลาอีก เอานี่ดูสิ อันนี้เป็นปลาย่างนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปย่างที่โต๊ะเราได้ นี่นี่นี่มันจะเป็นซอสเซจเห็นไหมเบคอนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่ารักมาก อันนี้อะไรเจ๊ไข่เหรอ
ไข่
อันนี้อะไรอ่ะ
โทฟู
อุ้ยเต้าหู้น่ากินมากอ่ะ เหมือนวาซาบิเลย
อืม
ทุกคนดูโซนนี้มีทูน่าสับนะคะ แซลมอนสับ และบุรีสับ โอ้โห อันนี้นี่คือทำเป็นแบบว่าเป็นข้าวหน้าได้เหรอ
ใช่ข้าวหน้าปลาดิบได้
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
นี่
แล้วก็จะมีพวกตอนเป็นโซนสลัดนะคะ แล้วก็พวกขนมปังต่างๆ มี soft drink ด้วยนะ
ใช่มีเยอะนะครับ
<laughs> เอาไปตักกัน
ไอ้
ระหว่างย่างปลานะคะ <laughs> มีข้าวหน้าปลาดิบด้วย
<laughs>
เรียกว่ามาที่นี่นี่คือแบบน้ำหนักขึ้นอะ
น้ำหนักขึ้นแน่นอน
เออ แต่เช้า อืม อร่อย อันนี้ปลาที่เรามานะคะ ตัวเลยเห็นปะโอ้โห แล้วเราแบบมาย่างอย่างนี้ได้เลย
โอ้
เว้ยนี่น่ากินมาก
น่ากินมาก
อันนี้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
น่าจะได้แล้วได้แล้ว
โอ้น่ากินปะ
น่ากิน
อันนี้เราสามารถย่างเองได้เลย มีปลาแบบว่าหลากหลายเนาะ ให้เราได้เลือกด้วยนะคะ
เนี่ย อันนี้สบายอ่ะ
อันนี้เป็นปลาซาบะที่ได้กินมา อืม อร่อยมาก เนื้อปลาดีมาก สมแล้วกับที่อยู่ติดทะเลแน่ๆนะคะ อาหารเช้าแบบแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร มีเตาปิ้งย่าง สามารถย่างได้เองตามใจตั้งแต่เช้า คุ้ม เลิศมาก
เอ๊ะสุดยอดนะ
ไปขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ ยังง่วงอยู่เลยอ่ะ โอเคทุกคน
โอเคทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโรงแรมนี้คุ้มมาก
คุ้มมาก
แต่ยังไม่บอกชื่อโรงแรม โรงแรมนี้มีชื่อว่า
Hotel Breeze bay Atami Annex
ใช่ โรงแรมนี้นั่นเองนะคะ ก็ใครมีแผนที่จะมาเที่ยวโตเกียว แล้วก็กำลังที่จะหาสถานที่เที่ยวใกล้ๆ เมืองนี้เลย เมืองนี้มีชื่อว่า
熱海
อาตามินะคะ สามารถนั่งชินคังเซ็นก็ได้นะ มาประมาณ สี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะคะ
ね。
หรือว่านั่งรถไฟธรรมดาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีก็ถือว่าใกล้ๆ เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ดังเกี่ยวกับออนเซ็นแล้วก็ติดวิวทะเลนั่นเองนะคะ
สิบ ね。
และที่สำคัญยังมีถนนคนเดินด้วย สถานที่เที่ยวใกล้ๆ เราทำรีวิวไปแล้ว ถ้าอยากรู้ว่ามีที่เที่ยวอะไร ก็สามารถไปดูคลิปหน้าได้นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บายบาย。